ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับทีมงานตาณฑวะในรายการคุยเรื่องดาวเล่าเรื่องดวง วันนี้จะเป็นเรื่องลัคนาจรตอนที่2ซึ่งเป็นภาคพยากรณ์ต่อจากตอนแรก ซึ่งเป็นทฤษฎีและวิธีการคำนวณหาลัคนาจรค่ะ เรื่องลัคนาจรที่จะมาคุยกันในวันนี้ ใช้ในการพยากรณ์จร โดยอาศัยหลักการที่ว่าบุคคลเมื่อกำเนิดมีดวงดาวกำหนดชะตา วาสนา และอุปนิสัยนั้นก็จริง แต่บุคคลนั้นย่อมเติบโต เปลี่ยนแปลงตามอายุ วัย และสภาพ อันเป็นไปตามกาลเวลา ไม่อาจเหมือนเดิมครั้งที่เป็นทารกแรกเกิดไปตลอดชีวิตได้ ดังนั้นแล้ว ลัคนาของบุคคลจึงต้องเคลื่อนย้ายไปตามเวลาด้วย มีผลทำให้อารมณ์ ความคิด ทัศนคติ และสิ่งที่จะได้ประสบพบเจอ เปลี่ยนไปตามอายุของบุคคลนั้น เรื่องลัคนาจรนี้ ทีมงานได้นำความรู้มาจากตำราเล่มแรกคือ เคล็ดลับโหราศาสตร์และกาลจักร โดยเลี่ยมเพชรรัตน์ เป็นหนังสือที่ระลึกในงานฌาปนกิจศพ นางเนยเกาสิทธิ์ ณ เมรุวัดจักรวรรดิราชาวาส เมื่อวันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2481 และตำราโลกธาตุประพันธ์โดยพระสารประเสริฐตรีนาคประทีป ฉบับพิมพ์ที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพ พระพรหมมุนี อุปวิกาโสแย้ม เจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์ ลงวันที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2475 และเล่มสุดท้ายคือ คัมภีร์กาลจักรและลัคนาจรของอาจารย์เชยบัวก้านทอง และในโอกาสนี้ ทีมงานขอน้อมกราบด้วยสำนึกในพระคุณครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาโหราศาสตร์ เป็นความรู้สืบทอดมาจนถึงอนุชนรุ่นหลัง ได้เล่าเรียนศึกษากันมาจนถึงปัจจุบัน ในการพยากรณ์ลัคนาจรตามตำราโลกธาตุมีวิธีการพยากรณ์3แบบนะคะ ข้อ1ก็คือดูว่าลัคนาจรไปตกในราศีจำพวกใด เมื่อลัคนาจรไปตกในราศีจำพวกต่างๆ เช่น ปัสสาวะ นระ กิตะ หรืออัมพุทธ ก็จะมีคำพยากรณ์ที่แตกต่างกัน ข้อ2ก็คือดูว่าลัคนาจรไปตกในราศีใด เมื่อลัคนาจรไปตกในราศีต่างๆ เช่น เมษ พฤษภ มิถุน กรกฎ และอื่นๆ ก็จะมีคำพยากรณ์ที่แตกต่างกัน แล้วก็ข้อ3ก็คือดูลัคนาจรกับพระเคราะห์จรนะคะ เป็นคำพยากรณ์โดยดูจากพระเคราะห์ที่จรมาทับลัคนาจร ก็จะมีคำอธิบายแล้วก็มีการพยากรณ์ เราก็จะมาดูต่อกันเลยค่ะ เมื่อลัคนาจรไปตกในราศีสี่จำพวกนะคะคำว่าตกในราศีจำพวกปัสสาวะก็คือลัคนาจรไปตกในราศีเมษพฤษภและสิงห์ถ้าลัคนาจรไปตกในราศีจำพวกนระคือลัคนาจรไปตกในราศีมิถุนกันตุลธนูและกุมถ้าลัคนาจรไปตกในราศีจำพวกอัมพุทธก็คือราศีกรกฎมังกรมีนนะคะหากไปตกในราศีจำพวกกิตะก็คือราศีพิจิกก็ดูตามรูปเลยนะคะแล้วก็ดูว่าลัคนาจรไปตกอยู่ที่ราศีจำพวกใดต่อไปจะเป็นคำพยากรณ์สำหรับแต่ละจำพวกดังนี้ค่ะ เมื่อลัคนาจรไปตกในราศีจำพวกปัสสาวะคือเมื่อลัคนาจรไปตกในราศีเมษพฤษภและสิงห์ให้พยากรณ์ว่าเมื่อแรกถึงนั้นจะเกิดทุกข์เดือดร้อนจะพลัดพรากจากที่อยู่สถานเย่าเรือนผู้ใหญ่จะเบียดเบียนครั้นเมื่อออกให้โทษเหมือนแรกถึงนั้นแลนั่นก็คือถ้าลัคนาจรมาตกที่ราศีสัตว์สี่เท้านี้นับว่าไม่ดีก็จะเกิดความทุกข์ยากต้องเดือดร้อนมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายจะให้โทษจะต้องถูกโยกย้ายเช่นย้ายงานย้ายแผนกต้องออกจากบ้านไปอยู่ที่อื่นหรือต้องถูกย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยและให้โทษแรงร้ายตอนที่ลัคนาจรเริ่มยกเข้ามาและตอนที่ลัคนาจรจะยกออกไปค่ะ ถ้าลัคนาจรตกในราศีจำพวกนราก็หมายความว่าลัคนาจรมาตกที่ราศีมิถุนกันตุลธนูและมีนนะคะให้พยากรณ์ว่าเมื่อแรกถึงนั้นจะได้ช้างม้าฆ่าคนลูกเมียและยศศักดิ์ท่านจะบูชาจะได้ลาภแต่สถานบ้านเมืองไกลแต่เมื่อออกจะให้โทษน้อยหนึ่งแลนั่นก็คือถ้าลัคนาจรมาตกในราศีเกี่ยวกับมนุษย์ให้ถือว่าดีจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานดีส่วนช้างม้าปัจจุบันไม่มีแล้วนะคะก็ทำนายว่าจะได้ครอบครองของใหญ่ๆเช่นรถจักรยานยนต์นะคะเทียบกับม้าหรือรถยนต์เมื่อเทียบกับช้างจะได้คู่ครองได้ลูกมีลูกน้องบริวารเพิ่มจะมีคนเคารพยกย่องนับถือและให้เกียรติจะได้ลาภจากแดนไกลสรุปว่าดีมากมีเสียนิดเดียวตอนลัคนาจรจะยกออกให้โทษนิดหน่อยค่ะ ถ้าลัคนาจรตกในราศีจำพวกอัมพุทธเมื่อลัคนาจรตกในราศีกรกฎมังกรหรือมีนให้พยากรณ์ว่าเมื่อแรกถึงนั้นจะเจ็บไข้ได้แค้นเคืองด้วยลูกเมียจะตายจากกันจะเป็นความท่านจะใส่โทษจะจากที่ไปไกลให้ระมัดจะเกิดไฟโจรจะปล้นฆ่าคนจะหนีบัวควายจะตายช้างม้าจะหายจะเป็นทุกขลาภแล นั่นก็คือถ้าลัคนาจรตกในราศีสัตว์น้ำให้ทายร้ายเสียหายมากคือจะเจ็บไข้ได้ป่วยครอบครัวจะมีปัญหาขัดเคืองกันหรือต้องตายจากกันจะมีคดีความแล้วก็แพ้คดีจะได้รับโทษทัณฑ์ต้องพลัดพรากจากถิ่นที่อยู่เดิมต้องไปแดนไกลทำให้ลำบากทำอะไรต้องรอบคอบระมัดระวังจะถูกโจรปล้นไฟไหม้ลูกน้องบริวารจะตีจากเสียทรัพย์ชิ้นใหญ่เช่นรถยวดยานพาหนะได้ลาภมาก็พาให้ทุกข์เป็นทุกขลาภสรุปว่าย่ำแย่มากๆเลยค่ะ ถ้าลัคนาจรตกในราศีจำพวกกีตะก็คือหากลัคนาจรไปตกที่ราศีพิจิกให้พยากรณ์ว่าท่านผู้ใหญ่จะตกแต่งให้อลังการกว่านั้นดุจตกนระแลนั่นก็คือถ้าลัคนาจรไปตกในราศีพิจิกเป็นราศีแมลงนี้ให้ทายดีที่สุดผู้ใหญ่จะจัดงานตกแต่งให้อย่างอลังการใหญ่โตนอกนั้นก็ให้ดีเท่ากับราศีจำพวกนระก็คือกล่าวอีกครั้งนะคะก็คือนอกจากจะมีงานตกแต่งให้อย่างอลังการก็ยังได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานดีได้ครอบครองของใหญ่ได้รถจักรยานยนต์ได้รถยนต์ได้คู่ครองได้ลูกได้ลูกน้องบริวารเพิ่มมีคนเคารพยกย่องนับถือและให้เกียรติได้ลาภจากแดนไกลสรุปว่าดีมากมีเสียนิดเดียวก็คือตอนลัคนาจรจะยกออกให้โทษนิดหน่อยนะคะจึงสรุปได้ว่าถ้าลัคนาจรตกนรากีตะนี่คือดีแต่ถ้าไปตกปัสสาวะอัมพุทนี้ไม่ดีเราก็จำง่ายๆนะคะว่าถ้าสัตว์บกสัตว์น้ำให้ทายเสียเฉพาะคนกับแมลงนี้จึงทายดีแล้วก็มีคัมภีร์เดิมนะคะกล่าวเป็นกลอนไว้ดังนี้ลักจรตกนระจะมีชัยทำการใดได้สำเร็จทุกสถานจะเกิดผลสินทรัพย์นับประมาณสุขสำราญรื่นใจไร้โรคาลักจรตกปัสสาวะจะป่วยเจ็บเกิดลมเหน็บยอกเสียดเบียดสังขาถ้าไข้หนักจากถึงแก่ชีวาเมื่อพฤทธาทับลักจะเกิดเป็นลักจรตกอัมพุเกรงศัตรูมาจมจู่ก่อกรรมทำยุกเข็นเดินทางไกลไม่เหมาะเคราะห์ลำเค็ญโจรจะเข็นฆ่าตนชนบรรลัยลักจรตกกีตะจะเปลืองยศเกียรติปรากฏเรืองรุ่งพุ่งสวัยอีกตำแหน่งจะประเสริฐเลิศอำไพและท่านไทยทรงประทานให้ผ่านทอง ต่อมานะคะในตอนนี้จะเป็นการพยากรณ์อีกแบบหนึ่งคือดูว่าลัคนาจรไปตกในราศีใดใน12ราศีและมีคำพยากรณ์ตามราศีได้แก่อันดับแรกลัคนาจรเข้าราศีเมษตำรากล่าวไว้ว่าจากกล่าวลัคนาจรมาถึงเมษตกประดุจกาปีกหักจะคิดการใดสมความปรารถนาแล้วจะวิบัติต่างๆแล้วต้องภัย3ประการแล้วจะเกิดโรคด้วย ลำดับที่2เมื่อลัคนาจรเข้าราศีพฤษภตำรากล่าวไว้ว่าลัคนาจรถึงราศีพฤษภเปรียบประดุจนกพิราบอยู่บนปรางปราสาทจะอดอาหารและลาภสักการะทั้งปวงสารพัดจะคิดการไม่สมความปรารถนาแต่ทว่าศัตรูทำร้ายมิได้ ลำดับที่3เมื่อลัคนาจรเข้าราศีมิถุนตำรากล่าวไว้ว่าเมื่อลัคนาจรถึงราศีมิถุนได้เมื่อนกไส้หมายจะฆ่าช้างสารสารพัดลาภสักการะทั้งปวงเห็นจะได้มากก็สูญหายกลับกลายไปเป็นน้อยแต่ศัตรูจะปองร้ายเป็นอันมากแล ลำดับที่4เมื่อลัคนาจรเข้าราศีกรกฎตำรากล่าวไว้ว่าลัคนาจรถึงราศีกรกฎเปรียบประดุจนกไส้ฆ่าช้างสารตายต้องปราศจากที่อยู่แล้วจะเกิดความจะเสียทรัพย์เพราะถ้อยคำของตนเองและจะต้องจากยศศักดิ์ต่อภายหลังตั้งความเพียรจึงจะได้ดีคืนที่ดั่งเก่าแล ลำดับที่5เมื่อลัคนาจรเข้าราศีสิงห์ตำรากล่าวไว้ว่าลัคนาจรถึงราศีสิงห์เปรียบประดุจพระจันทร์เมื่อวันดับลับไปแล้วก็คืนมาอีกทรัพย์ข้าวของทั้งปวงซึ่งเสียไปแต่ก่อนนั้นจะได้กลับคืนมาสารพัดสัตว์สี่เท้าสองเท้าหนีหายไปแต่ก่อนก็จะได้กลับมาเอง ลำดับที่6เมื่อลัคนาจรเข้าราศีกันตำรากล่าวไว้ว่าลัคนาจรถึงราศีกันเปรียบประดุจวานรได้ผลมะเดื่อสารพัดจะคิดการสิ่งใดได้สมความปรารถนาแล ลำดับที่7เมื่อลัคนาจรเข้าราศีตุลตำรากล่าวไว้ว่าลัคนาจรถึงราศีตุลเปรียบประดุจดังว่าไม้กาฝากจะได้ลาภทั้งปวงบริบูรณ์จะเกิดความสิ่งใดก็มีชัยชนะด้วยผลความเพียรตนแล ลำดับที่8เมื่อลัคนาจรเข้าราศีพิจิกตำรากล่าวไว้ว่าลัคนาจรถึงราศีพิจิกเปรียบประดุจไม้แห้งจะนำมาเปรียบกับไม้สดนั้นไม่ได้จะว่าความสิ่งใดไม่สมความปรารถนาจะต้องปราศจากที่อยู่ต้องภัย3ประการแล้วจะต้องเสียทรัพย์ทั้งปวงร้ายนักให้ระมัดจงดีเถิด ลำดับที่9เมื่อลัคนาจรเข้าราศีธนูตำรากล่าวไว้ว่าลัคนาจรถึงราศีธนูเปรียบประดุจนกพิราบเขาเอาใส่ในเคหาท่านสารพัดจะอดอาหารทั้งปวงทำความเพียรสิ่งใดๆเป็นที่ดีแห่งท่านทั้งหลาย ลำดับที่10เมื่อลัคนาจรเข้าราศีมังกรตำรากล่าวไว้ว่าลัคนาจรถึงราศีมังกรเปรียบอุปมาเหมือนหิรัญยวดีไปเที่ยวหาคู่คิดสิ่งใดได้สมความปรารถนาจะได้ลาภสัตว์สี่เท้าสองเท้าทำการสิ่งใดประสิทธินักแล ลำดับที่ 11 เมื่อลัคนาจรเข้าราศีกุมตำรากล่าวไว้ว่าลัคนาจรถึงราศีกุมเมื่อได้พญาหงส์ทองต้องบ่วงต้นมือจะเป็นทุกข์ปลายมือจึงจะดีแล ลำดับที่ 12 เมื่อลัคนาจรเข้าราศีมีนตำรากล่าวไว้ว่าลัคนาจรถึงราศีมีนได้เมื่อสุภมิตรต้นมือนั้นร้ายปลายมือดีมีลาภแล จากที่เราได้คำพยากรณ์ตามหลักของลัคนาจร2วิธีไปแล้วนะคะก็คือลัคนาจรไปเข้าราศีจำพวกใดอย่างหนึ่งและลัคนาจรไปเข้าราศีใดอีกอย่างหนึ่งถ้าเราดูรวมกันก็จะเห็นว่าคำพยากรณ์2วิธีแรกนี้ก็ขัดแย้งกันเองอยู่บ้างนะคะเราก็มาดูตัวอย่างเช่นแบบแรกลัคนาจรไปเข้าราศีประเภทกีตะนี้ให้ทายดีว่าดีที่สุดพอแบบที่2ลัคนาจรเข้าราศีพิจิกให้ทายว่าเปรียบประดุจไม้แห้งจะมาเปรียบกับไม้สดนั้นไม่ได้จะว่าความสิ่งใดไม่สมความปรารถนาจะต้องปราศจากที่อยู่ต้องภัย3ประการแล้วจะเสียทรัพย์หรือว่าเราดูอีกอันหนึ่งก็คือแบบแรกลัคนาจรเข้าราศีอัมพุทธนี่เราให้ทายเสียแต่พอแบบที่2เนี่ยลัคนาจรมาเข้าราศีมังกรนี่เปรียบอุปมาเหมือนหิรัญยวดีไปเที่ยวหาคู่คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาได้ลาภสัตว์สี่เท้าสองเท้านะคะทีนี้ในตำราเนี่ยท่านก็ได้หมายเหตุไว้นะคะโหราจารย์เขียนเอาไว้ว่าให้นักพยากรณ์พิจารณาไปตามสมควรค่ะดังนั้นในเรื่องลัคนาจรตอนที่2นะคะเป็นการพยากรณ์ด้วยลัคนาจร2วิธีจากทั้งหมด3วิธีตามตำราโลกธาตุทีมงานก็ขอจบตอนที่2ไว้เพียงเท่านี้รอติดตามตอนต่อไปกันนะคะทีมงานขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ